ครับสวัสดีครับผมนะครับวันนี้มาต่อกันครับกับ ระบบดีๆที่อยากให้เซิร์ฟไทยมีนะครับวันนี้จะมาแนะนำระบบที่เรียกว่าหลอดเลือดครับผมนะครับหลอดเลือด monster นั่นเองนะครับ เซิร์ฟจะสังเกตว่าถ้าคนที่มาดูคลิปเก่าๆผมเนี่ยที่เล่นเซิร์ฟ IRO เนี่ยนะครับ จะเห็นว่าเวลาเราตี monster ไปจะมีหลอดเลือดสีชมพูสีเหลืองๆขึ้นมานะครับแบบนี้ เห็นไหมเห็นไหมนี่คือหลอดเลือด monster นะครับที่เลือดอยู่เหลืออยู่จริง เลือดเหลืออยู่จริงแบบ real time เลยนะครับจะเป็นหลอดสีชมพูขึ้นมาแบบนี้อย่างนี้เลือดมอนเหลือครึ่งหนึ่งแล้วเห็นไหมครับ แล้วเวลามอนใกล้ตายคิดว่าน่าจะเหลือสักประมาณ 20% ครับเราจะเห็นหลอดเลือดเป็นสีเหลืองครับเดี๋ยวลองดูนะ ตีไปสักพักเห็นไหมเลือดเป็นสีเหลืองแล้วแสดงว่ามอนใกล้ตายแล้วครับผม ระบบนี้ดียังไงครับก็มันไม่มีข้อเสียเลยนะเท่าที่ผมเล่นมาเนี่ย ยกเว้นเกะกะหน้าจอแค่นั้นเองนะครับ ข้อดีเน้นๆเลยก็คือเราสามารถรู้ได้เลยว่าเห็นไหมว่าเราโจมตีไปเนี่ยมอนมันใกล้ตายหรือยัง บางจังหวะที่เราแบบจำเป็นจะต้องหนีนะหรือว่า แบบโหแบบจวนตัวจริงๆแต่มอนมันจะตายแล้วขออีกนิดนึงอะไรเงี้ยเราก็จะได้รู้นะครับ ทีนี้ การที่เราจะเห็นหลอดเลือด monster นะครับไม่ใช่ว่าเราเดินไปปุ๊บเราเห็นเลยนะเราจะต้อง มีอยู่เงื่อนไขอยู่2แบบนะครับแบบแรกก็คือเราต้องตีมันก่อนนะเห็นไหมตีปุ๊บเราจะเห็นหลอดเลือดทันทีนะครับหรือเงื่อนไขแบบที่2ครับ คือให้มันตีเราเห็นปะพอมันตีผมโดนปุ๊บนะต้องตีโดนด้วยนะตีโดนปุ๊บเราจะเห็นหลอดเลือดตัวที่มันตีทันทีเห็นป่ะตัวนี้เลือดเต็มตัวนี้ที่ผมฟันไป แล้วข้อดีอีกอย่างนะครับก็คือต่อให้เราย้าย map นะครับแล้วกลับมา monster ตัวเดิมถ้าสมมติยังไม่ตายนะเราก็ยังคงเห็นหลอดเลือดของมันอยู่นะครับ แต่ทีนี้จะมีข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งครับผมหลอดเลือดเนี่ยจะไม่เห็นกับ monster ที่เป็นประเภท MVP ครับ MVP คือ ไม่ใช่ mini boss นะต้องเป็นแบบคลาส MVP เลยนะตัวบอสแท้ๆเลยนะครับเพราะว่าพวก mini boss เนี่ยเรายังคงเห็นหลอดเลือดอยู่นะครับสังเกตได้จากมอนแลบ5มอนแลบ5เป็น mini boss ทั้งหมดใช่ไหมครับเราก็ยังเห็นหลอดเลือดอยู่เดี๋ยวผมจะไปทดสอบดูว่า ตัวที่เป็น MVP เนี่ยเราไม่เห็นหลอดเลือดจริงๆใช่ไหมนะครับโดยการลงดัน เซ็นทรัลแลบก็คือลงปุ๊บเราจะเจอบอสทันทีเลยแหละแน่นอน ก็นี่แหละดันนี่แหละน่าจะเป็นดันที่ test ได้ดีที่สุดแล้วนะครับเดี๋ยวจะ test ด้วยการ เดินไปให้ บอสตีนะครับดูว่าหลอดเลือดขึ้นไหมแล้วก็จะตามด้วยการโจมตีบอสนะครับว่าขึ้นไหม ถ้าไม่ขึ้นก็แสดงว่าชัวร์นะครับว่า MVP เนี่ย ไม่เห็นหลอดเลือดนะครับแต่ว่า monster เราจะเห็นหลอดเลือดแน่นอน ลูกน้องบอสก็เห็นหลอดเลือดนะครับเดี๋ยวลองดูมาแล้วครับ5 5 5ยัง5 4 3 2 1โอ้โหไม่ test ไม่น่าจะชนไหวโดนจูตายแน่ใส่เสื้อดินไปก่อน เดี๋ยวให้มอนมันรุมตีนี่ไงโดนจูอุ้ยไม่ตายว่ะ ประเด็นลูกน้องตีโดนมีลูกน้องตัวหนึ่งที่ตีผมโดนเห็นไหมหลอดเลือดขึ้นแต่บอสเนี่ยโจมตีผมแล้วแน่นอนเพราะมันจูใส่ผมนะครับ แต่ว่า หลอดเลือดไม่ขึ้นเห็นปะ ทีนี้ผมจะลองโจมตีบอสดูนะครับ บอสอยู่ไหนใส่กาต้าดีกว่าเดี๋ยวมันตายเร็วมีเทนเลือดน้อยนะครับ เห็นไหมผมตีบอสโดนละ 9,000 เห็นไหมครับเลือดไม่ขึ้นนะครับ MVP ไม่เห็นหลอดเลือดเห็นไหมครับ ปาไม่ได้ทำไมปาไม่ได้อ๋อไม่ได้ตั้ง skill ปา ไม่เห็นนะชัวร์นะ ชัวร์ว่าไม่เห็นนะครับหลอดเลือด เราทำการฆ่ามันทิ้งเลยดีกว่า เห็นไหม ลูกน้องเห็นหลอดเห็นปะเดี๋ยวลองแดกสไลด์เห็นปะ ตัวมิเทสเนี่ยไม่มีหลอดเลือดนะครับ ผมคิดว่า MVP ไม่มีหลอดเลือดน่าจะเป็นอะไรที่โอเคแล้วนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะง่ายเกินไป ถ้าเราเห็นหลอดเลือดบอสด้วยอ่ะ AG up แล้วเวรกรรม ถ้าเราเห็นหลอดเลือดบอสด้วยอย่างเงี้ยการล่าบอสมันจะทำได้ง่ายขึ้นครับไม่ท้าทายเท่าไหร่ผมว่าแบบนี้โอเคละ เห็นแค่หลอดเลือดมอนก็โอเคแล้ว เรียบร้อยตีไม่โดน AG up โอเคฝากไว้ครับสำหรับระบบหลอดเลือดนะครับ เป็นมิตรต่อผู้เล่นแน่นอนนะผมไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ
ก่อนจากกันไปนะครับผมอยากประชาสัมพันธ์ให้รู้จัก Member YouTube Azzing ครับซึ่งการเป็น Member YouTube Azzing มีอยู่ 3 ระดับก็คือระดับ FC ค่าใช้จ่าย 35 บาทต่อเดือน คุณจะได้แบชเท่ๆไปต่อท้ายชื่อ YouTube ของคุณนะครับแล้วก็จะได้อีโมจิเท่ๆเอาไว้กดส่งให้เพื่อนขณะ live stream ต่อมาในระดับ Top FC นะครับค่าใช้จ่าย 50 บาทต่อเดือน คุณจะได้สิทธิพิเศษที่ระดับ FC ได้ทั้งหมดนะครับและได้สิทธิพิเศษเพิ่มเติมคือถามตอบแนวทางการเล่นไอเทมหรือเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวกับเกม Ragnarok Online แบบละเอียด นอกจากนี้ครับลูกค้าเติมเงิน Pingbooster จะได้รับวันใช้งานเพิ่มอีก 1 วันครับรวมเป็น 3 วันต่อเดือนไปฟรีๆเลย ต่อมาในระดับ Master FC ครับผมค่าใช้จ่าย 65 บาทต่อเดือนครับคุณจะได้รับสิทธิพิเศษที่ระดับ FC และระดับ Top FC ได้มาทั้งหมดนะครับและสิทธิพิเศษเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณจะได้จอย Discord เพื่อพูดคุยนะครับและอัปเดตก่อนใครเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆและการไลฟ์สดใหม่ๆนะครับพร้อมกับสอนคำนวณ status ต่างๆด้วยนะครับและพิเศษสุดสำหรับลูกค้าเติมเงิน Pingbooster นะครับรับวันใช้งานเพิ่มไปอีก 2 วันจากเดิม 3 วันรวมเป็น 5 วันต่อเดือนครับหากใครสนใจวิธีการสมัครจะอยู่ใน description ใต้คลิป และก็ top comment ของทุกๆคลิปนะครับกดเข้าไปจะเจอลิงก์สมัครและแพ็กเกจต่างๆ 3 ระดับนะครับและมีคลิปแนะนำแบบละเอียดอีกทีด้านในนะครับผมใครสนใจก็สามารถกดสมัครได้นะครับวิธีการชำระเงินมีอยู่ 3 แบบก็คือบัตรเดบิต บัตรเครดิต และก็ PayPal นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ